สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แปดเก้า เอ้ย เก้าศูนย์สอง กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะ พี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะ อี พี ที่ เก้าศูนย์สอง ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมเงินค่ะพี่จ๋า เจ้าของเขาเลี่ยมเงินไว้พระสมเด็จเลี่ยมเงินหมายเลขหนึ่งค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเงินมีร่องรอยการลงยาเล็กน้อยนะคะพี่แบบเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่จ๋า เหรียญสมเด็จโคสาจารย์หมายเลขสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญสมเด็จโคสาจารย์หมายเลขสองค่ะ แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระนางพญามาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า นางพญานะคะพี่มาพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระนางพญาค่ะพี่จ๋า มาในเลี่ยมเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าพิมพ์สมาธิเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะ วัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่ เลี่ยมขอบเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สี่ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าวัดพับเลี่ยมขอบแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขแปดเป็นพระปิตาแร่บางไผ่ค่ะพี่จ๋า พระปิตาหมายเลขห้าค่ะพี่ไม่ใช่หมายเลขแปดกราบขอโทษขออภัยค่ะ ปิตาแร่บางไผ่หมายเลขห้าค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยหมายเลขห้านะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่แปดร้อยบาทแรบางไผ่ค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าหลังจานพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เจ้าสัวหลังจานนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า ด้านหลังมีรอยจานค่ะ แบ่งปันค่ะพี่เจ้าสัวหลังจานค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานเช่นกันค่ะ องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมค่ะพี่เก่าๆสวยๆค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลังจานค่ะแบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมลำปางหลังตอกโค้ดนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อเกษมนะคะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขแปดแบ่งปันอยู่ที่ เอ่อแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขเก้าค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขเก้า หกร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า เบอร์สิบเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเกศทะลุซุ้มเลี่ยมขอบเงินค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหน้าหลังมาแบบเต็มๆเลยค่ะพี่สวยๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสมเด็จเลี่ยมขอบเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะหมายเลขสิบสองเป็นสมเด็จเก่ามาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าแตกลายงาเก่าๆเลยค่ะพี่ หมายเลขสิบสองค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมแบบ เลี่ยมใช้งานนะนะคะพี่พี่มีร่องรอยการแตกลายงาเนื้อในสวยๆค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบสองค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่ เอ่อ หกร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นเหรียญหล่อวัดสุทัศน์เนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่เป็นการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าเลี่ยมโบราณเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะพี่จ๋านี่เลยค่ะ มองนี่แทบไม่เห็นเนื้อในนะคะพี่ นี่ค่ะ มองไม่เห็นเนื้อในเลยนะคะพี่จ๋าพี่ เอฟ ซี ท่านใดต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่ทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะพี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จ๋า ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่นะคะพี่ พ่อแก้วปีหนึ่งแปดค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อแก้วหมายเลขสิบสี่ค่ะ มีร่องรอยการตอกหมายเลขหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ หมายเลขสิบสี่ค่ะแบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าสิบสี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อแปดร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขสิบห้าค่ะพี่จ๋าสิบห้าเป็นพระท่ากระดานค่ะ ท่ากระดานเนื้อเก่าสวยหมายเลขสิบห้านะคะพี่ ท่ากระดานค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ท่ากระดานแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลขสิบหกค่ะ หลวงพ่อเอียเก่าสวยนะคะพี่พ่อเอียหมายเลขสิบหกค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่ หลวงพ่อเอียหมายเลขสิบหกแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเขาบอกเป็นเนื้อนวะนะคะพี่ปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อนวะค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่ พี่ เอฟ ซี ท่านใดถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋า แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สิบแปดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบแปดค่ะพี่ เนื้อว่านเก่าสวยมีร่องรอยการทาทองมาแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะปู่ทวดเนื้อว่านเจ็ดร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า อ่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดกลักไม้ขีดเจ็ดร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะหมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่จ๋าวัดบางว่าค่ะพี่ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่ พ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่จ๋าวัดบางว่าค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะพี่เป็นพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่จ๋าเลี่ยมคู่กันมาแบบนี้นะคะพี่ พระคำหมากคำข้าวนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ นี่ค่ะพี่เขาเลี่ยมคู่กันนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะคะพี่นี่ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทมาคู่แบบนี้เลยค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าปู่โต๊ะปีหนึ่งศูนย์ค่ะหลวงปู่โต๊ะกนกข้างค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋า หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบค่ะ แบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ ปู่เอี่ยมหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ ห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมกระเช้าค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินเลี่ยมกระเช้าไว้แบบนี้ค่ะพี่ รูปหล่อนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินค่ะ หน้าตามาชัดสวยเลยค่ะพี่ เลี่ยมกระเช้าไว้ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หล่อพ่อเงินเลี่ยมกระเช้านะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่จ๋า เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการเจาะรูค่ะพี่จ๋ากรมหลวงชุมพรสภาพใช้ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่แปดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกนะคะพี่จ๋ายี่สิบหกเป็นเอ่อพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ลีลาเนื้อเก่าสวยค่ะพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ แร่ดอกมะขามมีมาโชว์นะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ลีลานะคะพี่หมายเลขยี่สิบหกค่ะแบ่งปันอยู่ที่ ยี่สิบหก หกร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะพี่จ๋าเหรียญเจ้าคุณนอนะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะเหรียญเจ้าคุณนอหลังยันค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ แบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ ยี่สิบแปดเป็นชินราชอินโดจีนตอกโค้ดค่ะ ชินราชอินโดจีนหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า ชินราชอินโดจีนค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หมายเลขยี่สิบแปด เจ็ดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญไพรีพินาศเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่จ๋า สองสี่เก้าห้าค่ะ เหรียญไพรีพินาศนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินไหมนะคะพี่จ๋า เหรียญไพรีพินาศลงยานะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมตลับเงินสวยงามมาแบบนี้เลยค่ะพี่เล็กกระทัดรัดพอดีนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าไพรีพินาศนะคะพี่เป็นเหรียญลงยาเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ หมายเลขที่ สามสิบ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะคะพี่จ๋า มีสีผึ้งเขียวๆติดมาค่ะพี่เป็นรูปถ่ายนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเขาเลี่ยมมานะคะพี่แม่บ้านพยายามเอ่อ ถูๆข้างหน้านิดหน่อยให้เห็นนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หลวงพ่อทาบนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังมาแบบนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ห้อยด้วยสีผึ้งค่ะ นี่ค่ะเขียวๆค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาบนะคะพี่เป็นรูปถ่ายหมายเลขสามสิบค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าสามสิบเจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนค่ะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ พระมเหสวนค่ะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นพระหูยานค่ะพี่หูยานเนื้อชินตะกั่วเลยค่ะพี่จ๋ามีคราบสนิมแดงค่ะพี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหูยานนะคะพี่มีคราบสนิมแดงค่ะ เนื้อเก่าสวยมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบสองค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะหูยานนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองแบ่งปันอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าศูนย์สอง ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า